พระราชาพระองค์แรกผู้นับถือพระพุทธศาสนาคือ พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ครองเมืองราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ มีโอกาสพบพระพุทธเจ้าตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จออกผนวชใหม่ๆ เสด็จผ่านมายังเมืองราชคฤห์ประทับอยู่ที่ ปัณฑวบรรพต หลังจากที่ได้ทรงสนทนากับพระพุทธองค์แล้วได้ชักชวนให้พระพุทธองค์สละเพศบรรพชิตมาครองราชย์ด้วยกัน โดยจะทรงแบ่งดินแดนให้กึ่งหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธ ตรัสว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงแสวงหาคือโมกขธรรม หาใช่ราชสมบัติไม่ กษัตริย์หนุ่มกราบทูลว่า ถ้าได้บรรลุสิ่งที่ทรงประสงค์แล้ว ขอให้เสด็จมาสอนเป็นคนแรก พระพุทธองค์ทรงรับด้วยเหตุนี้เมื่อโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้ว โปรด ยสกุมารพร้อมสหายจนมีพระสาวกหกสิบรูปทรงส่งไปประกาศพระศาสดายังแคว้นต่างๆแล้ว พระองค์จึงเสด็จพุทธดำเนินมุ่งตรงไปยังเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ จุดมุ่งหมายก็คือทรงต้องการเรื่องปฏิญญาที่ประทานไว้แก่พระเจ้าพิมพิสารเมื่อครั้งนั้นนั่นเอง เมื่อทรงพิจารณาว่าบุคคลที่พระเจ้าพิมพิสารและชาวเมืองนับถือคือชฎิลสามพี่น้อง พร้อมบริวารพระองค์จึงเสด็จไปโปรดชฎิลสามพี่น้องในระหว่างทาง เพราะว่าเมื่อชฎิลสามพี่น้องพร้อมบริวารนับถือพระพุทธศาสนาแล้ว พระเจ้าพิมพิสารพร้อมชาวเมืองก็จะนับถือตามได้โดยง่าย กล่าวถึง ชฎิลสามพี่น้อง กัสสปะพี่ชายคนโตนั้นมีบริวารห้าร้อยคน กัสสปะคนกลางมีบริวารสามร้อยคน และกัสสปะคนเล็กมีบริวารสองร้อยคน ต่อมาทั้งสาม มีความเห็นตรงกันว่าลัทธิที่พวกตนนับถืออยู่นั้นไม่มีแก่นสาร จึงพากันออกบวช เป็นฤาษีชฎิลกราวผมเซิง บำเพ็ญพรตบูชาไฟ ตั้งอาสมอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราตามลำดับกัน พี่ชายคนโตตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำตอนเหนือ ณ ตำบลอุรุเวลา จึงได้ชื่อว่า อุรุเวลกัสสปะ น้องชายคนกลางตั้งอาสมที่คุ้งน้ำถัดไป ณ ตำบลนที จึงได้ชื่อว่า นทีกัสสปะ ส่วนคนน้องตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำ ณ ตำบลขยา จึงได้ชื่อว่าขยากัสสปะ ต่อมาพระอุรุเวลกัสสปะเป็นพระภิกษุสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าได้รับการยกย่องเป็นพระอสีติมหาสาวก ผู้เป็นเอตทัคคะในด้านบริวารมาก เพราะในอดีตกาลพระอุรุเวลกัสสปะเถระบังเกิดขึ้นในเรือนของผู้มีตระกูลในเมืองหงสาวดี พอเติบโตขึ้นแล้วได้ไปฟังพระธรรมเทศนาของพระปทุมมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เห็นพระองค์ทรงตั้งพระเถระรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งอันเลิศที่สุดกว่าพระสาวกทั้งหลาย ฝ่ายมีบริวารมาก จึงคิดว่าแม้เราจะได้เป็นเช่นพระเถระนั้นบ้างในอนาคต พระอุรุเวลกัสสปะเมื่อคิดดังนี้แล้ว จึงจัดการถวายมหาทานแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งมีพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน การถวายมหาทานกระทำอยู่ทั้งหมดเจ็ดวัน และในวันสุดท้ายได้ถวายผ้าไตรจีวร แล้วตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ข้าพระองค์ได้รับตำแหน่งอันเลิศที่สุด ด้านมีบริวารมาก ในศาสนาของพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ด้วยผลของบุญกุศลนี้ ในอนาคตกาลโน้น เถิดพระเจ้าข้า พระปทุมมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพิจารณาเห็นถึงความเป็นไปได้ในอนาคตกาลของกุลบุตรนั้น ไม่มีเหตุขัดข้องแต่ประการใด จึงทรงพยากรณ์ว่า เธอจะได้เป็นผู้เลิศ ฝ่ายมีบริวารมากสมตามปรารถนา ในศาสนาของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยจะเสด็จขึ้นในหนึ่งแสนกัปข้างหน้าโน้น กุลบุตรนั้นฟังคำพุทธพยากรณ์แล้ว เกิดความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ราวกับว่าความปรารถนาจะสำเร็จในวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ แล้วสร้างกัลยาณธรรมต่อมาจนตลอดชีวิต เมื่อนับถอยหลังจากกัปนี้ไปอีก เก้าสิบสอง กัป ชาติหนึ่ง ท่านกลับมาเกิดเป็นพระอนุชาต่างพระมารดา กับพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงพระนามว่าพระปุสสสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระราชบิดานามว่าพระมหินทราชา และมีพระอนุชาอีกสองพระองค์รวมเป็นสามพระองค์ และแต่ละองค์มียศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆกัน ครั้งหนึ่งที่ปลายเขตแดนของพระมหินทราชา เกิดมีข้าศึกศัตรูมารุกราน พระราชาจึงเรียก พระโอรสทั้งสามพระองค์ไปปราบข้าศึก และทรงสามารถปราบข้าศึกศัตรูจนราบคาบ ระหว่างทางกลับจึงปรึกษาหารือกันว่า เราทำงานได้สำเร็จ เมื่อพระราชบิดาพระราชทานพรแก่ตนแล้ว จะเลือกรับพรอะไรดี แล้วมีดำริตรงกันว่า ไม่ว่าจะเป็นพระราชสมบัติใดๆก็ตาม ที่พระองค์สมเด็จพระราชบิดาจะประทาน ไม่มีอะไรจะสำคัญเท่ากับการได้ปฏิบัติบำรุงพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระเชษฐาธิราชนั้นเลย เนื่องจากพระราชบิดานั้นคิดว่าพระพุทธเจ้าเป็นของพระองค์คนเดียว จึงทรงถวายทานและไม่ให้ผู้อื่นร่วมทำบุญด้วย ครั้นเมื่อพระราชโอรสทั้งสามพระองค์มาถึงพระนคร ก็กราบทูลชัยชนะให้ทรงทราบ และขอพระราชทานพรดังที่ปรึกษากันอันนั้น เมื่อได้รับพรแล้วก็ทำการสมาทานศีลสิบประการ แต่งตั้งบุรุษสามคนให้เป็นผู้ดูแลโรงทานคอยตกแต่งไทยธรรม ถวายแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า โดยให้บุรุษผู้หนึ่งจัดหาธัญญาหาร บุรุษผู้หนึ่งเป็นพนักงานตรวจนับ และบุรุษอีกผู้หนึ่งเป็นพนักงานตกแต่งไทยธรรม พนักงานทั้งสามท่านนั้น ในครั้นมาถึงในชาติปัจจุบัน ผู้เป็นพนักงานจัดหาธัญญาหาร กลับมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร ผู้เป็นพนักงานจัดหาธัญญาหาร กลับมาเกิดเป็นนางวิสาขาอุบาสิกา และผู้เป็นพนักงานตกแต่งไทยธรรม กลับมาเกิดเป็นพระรัฐบาลเถระ พระราชโอรสทั้งสามพระองค์เสด็จพากันไปทรงสมาทานศีลสิบประการ อยู่จนตลอดไตรมาส เพื่อตรัสหลักแห่งการบูชาสูงสุด ด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งสอน แม้ว่าจะมีการปฏิบัติด้วยการบริจาคจตุปัจจัยบำรุงแล้วก็ตาม พอออกพรรษาแล้วพระราชโอรสทั้งสามจึงทรงถวายไทยธรรมด้วยพระองค์เอง ทั้งยังทรงกระทำบุญอยู่ตลอดจนพระชนชีพ ครั้นมาถึงชาติสุดท้ายนี้ พระโอรสทั้งสามพระองค์กลับมาเกิดในตระกูลพราหมณ์ กัสสปะโคตร ก่อนพระพุทธเจ้าและมีชื่อเหมือนกันหมดทั้งสามคนคือ กัสสปะ แต่มีคำนำหน้าชื่อที่แตกต่างกันออกไปตามที่อยู่ เช่น องค์ที่อยู่ตำบลอุรุเวลา มีชื่อว่าอุรุเวนกัสสปะ องค์ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำมหาคงคานที จึงเรียกว่านาทีกัสสปะ และคนสุดท้องมีชื่อว่าขยากัสสปะ เพราะอาศัยอยู่ที่ตำบลขยาศีสะ พระอุรุเวนกัสสปะได้รับยกย่องในทางผู้มีบริวารมาก ที่เป็นพระอรหันต์ เนื่องจากท่านเป็นผู้ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรม อันเป็นธรรมสำหรับผู้ใหญ่ใช้ปกครองดูแลบริวารให้มีความสุข ซึ่งประกอบด้วย เมตตา ความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข กรุณา ความสงสารปรารถนาจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และอุเบกขา ความวางเฉย ไม่ดีใจและไม่เสียใจ เมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติ ด้วยคุณธรรมเหล่านี้ และจักรู้จักบำรุงจิตใจ บริวารด้วยการสงเคราะห์ ด้วยวัตถุสิ่งของและหลักธรรมะ จึงทำให้ท่านสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจบริวารไว้ได้ เป็นที่รักเคารพของบริวาร และเป็นพุทธสาวกรูปเดียวที่มีบริวารมากที่สุด พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าพระสาวกทั้งปวง ในฝ่ายผู้มีบริวารมาก หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณแล้ว และจำพรรษาแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในพรรษานั้นมีพระสงฆ์สาวก ผู้สำเร็จพระอรหันต์จำนวนหกสิบรูป เมื่อออกพรรษาปวารณาแล้ว พระบรมศาสดาได้ส่งพระสาวกทั้งหกสิบรูปนั้น ออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังถิ่นต่างๆ ส่วนพระองค์เองเสด็จไปยังตำบลอุรุเวราเสนานิคม ในระหว่างทางเสด็จเข้าไปประทับพักผ่อน ภายใต้ริมไม้ทางในไร่ฝ้าย ขณะนั้นมีพระราชกุมารสามสิบพระองค์ ผู้ได้นามว่าภัททวคี ได้พาภรรยาไปเที่ยวหาความสุขสำราญ ในราชอุทยาน ราชกุมารองค์หนึ่งไม่มีภรรยา จึงพาหญิงโสเพณีไปเป็นคู่เที่ยว เมื่อพวกราชกุมารกำลังเพลิดเพลิน สนุกสนานกันอยู่นั้น หญิงโสเพณีได้ขโมยของมีค่าหนีไป พวกราชกุมารออกติดตามมา ได้พบพระผู้มีพระภาคที่ไร่ฝ้าย จึงเข้าไปเฝ้าแล้วกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระองค์เห็นหญิงคนหนึ่งผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่พระเจ้าข้า พวกท่านเห็นว่าการแสวงหาหญิงกับการแสวงหาสิ่งประเสริฐในตนสิ่งไหนจะดีกว่ากัน แสวงหาสิ่งประเสริฐในตนดีกว่าพระเจ้าข้า ถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงนั่งลง ตถาคตจะแสดงธรรมให้ฟัง พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้ฟัง จนทั้งหมดได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่ชั้นโสดาบันถึงขั้นพระสกทาคามี และพระอนาคามีทุกพระองค์ จากนั้นพระพุทธองค์ทรงประทานการอุปสมบทให้ แล้วส่งไปประกาศพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาเสด็จต่อไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เสด็จเข้าไปยังสำนักของอุรุเวลกัสสปะ ตรัสขอพักอาศัยสักหนึ่งราตรี แต่อุรุเวลกัสสปะเห็นว่าเป็นนักบวชต่างลัทธิ จึงบ่ายเบี่ยงว่าไม่มีสถานที่ให้พัก พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ธรรมดาว่าโคย่อมเข้าไปสู่ฝูงโค นักบวชก็ย่อมเข้าไปสู่สำนักของนักบวช ถ้าท่านไม่มีความหนักใจ ตถาคตจะขอพักอาศัยในโรงไฟ ซึ่งเป็นที่บูชายัญของท่าน ดูก่อนสมณะ เรามิได้หนักใจ ถ้าท่านจะพักในที่นั้น แต่ว่ามีพญานาคดุร้ายและมีพิษมาก อยู่ในโรงไฟนั้น เกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายถึงชีวิตก็ได้ เมื่ออุรุเวลกัสสปะไม่ขัดข้อง พระพุทธองค์จึงเสด็จเข้าไปในโรงไฟ ทรงพิจารณาตรวจดูสถานที่อันสมควรแล้ว ประทับนั่งสมาธิเจริญกรรมฐาน ฝ่ายพญานาคเห็นผู้แปลกหน้าผิดกลิ่นเข้ามาในโรงไฟของตนก็โกรธ จึงพ่นพิษออกมาเป็นควันไฟอบอวลทั่วทั้งโรงไฟ หวังจะทำให้อันตรายสิ้นชีวิต แต่พระพุทธองค์ทรงแสดงพุทธานุภาพให้ปรากฏ ด้วยการบันดาลให้ควันไฟกลับไปสัมผัสเนื้อหนัง เอ็นและกระดูกของพญานาค ทำให้ฤทธิเดชของพญานาคเหือดหายไป บังเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาแทน ในราตรีนั้นพระพุทธองค์ทรงทรมานพญานาค ด้วยวิธีต่างๆ ทรงเข้าเตโชกสิณสมาบัติ บันดาลให้เปลวไฟรุ่งโรจน์โชตนาทั่วโรงไฟ เหล่าชฎิลทั้งหลายต่างมองดูด้วยความดีใจว่า พระสมณะคงจะวอดวายในกลองเพลิงด้วยพิษของพญานาคอย่างแน่นอน ในที่สุดพระพุทธองค์ก็ทรงปราบพญานาคจนสิ้นฤทธิ์ โดยสิ้นเชิงแล้วจับเอาลงไปขดไว้ในบาตร รุ่งเช้าอุรุเวลกัสสปะ พาศิษย์ชฎิลมาตรวจดูเมื่อเป็นเหตุการณ์เช่นนั้นจึงคิดว่า พระสมณะนี้มีอานุภาพมาก สามารถปราบพญานาคให้พ่ายแพ้ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมิได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเรา คิดดังนี้แล้วจึงยังไม่ยอมรับนับถือแต่ก็รู้สึกเลื่อมใสในอิทธิปาฏิหาริย์ และนิมนต์ให้พักอยู่ต่อได้โดยพวกตนจะเป็นผู้นำอาหารมาถวายทุกวัน วันต่อมาพระพุทธองค์เสด็จเข้าไปประทับที่ชายป่าใกล้ๆอาสมของอุรุเวลกัสสปะนั้น ในยามราตรีของแต่ละคืนได้มีทวยเทพเทวาตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชทั้งสี่ท้าวโกสีมหาราชและท้าวสหัมบดีพรหมต่างก็เข้ามาเฝ้าเพื่อฟังพระธรรมเทศนา ได้เปล่งรัศมีแสงสว่างทั่วทั้งไพศาล ยังความฉงนสนเท่ให้เกิดแก่อุรุเวลกัสสปะและบริวารเป็นอย่างยิ่ง ครั้นรุ่งเช้าได้กราบทูลถามเหตุที่มาของแสงสว่างนั้นครั้นได้ความทราบตลอดแล้วรู้สึกศรัทธาเลื่อมใส และดำริอยู่ในใจว่า อานุภาพของพระสมณโคดมนี้ ยิ่งใหญ่หาผู้เปรียบมิได้แม้แต่ทวยเทพยดาทุกชั้นฟ้า ยังมาเข้าเฝ้าเพื่อขอฟังธรรม แต่ถึงจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามก็ยังมิได้เป็นพระอรหันต์เช่นเรา พระบรมศาสดาทรงพักอยู่ในสำนักของอุรุเวลกัสสปะเป็นเวลาสองเดือน ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆทรมานอุรุเวลกัสสปะชฎิล หลายประการแต่อุรุเวลกัสสปะผู้มีสันดานกระด้างมีทิฐิแรงกล้ายังถือตนเองว่าเป็นพระอรหันต์อยู่เช่นเดิม พระพุทธองค์ทรงดำริว่าตถาคตจะยังโมฆะบุรุษชฎิลนี้ให้เกิดความสลดสังเวช ดังนี้แล้วจึงตรัสว่าดูกรกัสสปะตัวท่านมิได้เป็นพระอรหันต์ทางปฏิบัติของท่านยังห่างไกล ต่อการสำเร็จเป็นพระอรหันต์มิใช่ทางมรรคผลอันใดเลย ไฉนท่านจึงถือตนว่าเป็นพระอรหันต์ ท่านลวงตนเองแล้วยังลวงคนอื่น ถ้าท่านรู้สึกสำนึกตัวและปฏิบัติตามคำสอนของเรา ท่านจะได้เป็นพระอรหันต์ที่แท้จริงในไม่ช้า อุรุเวลกัสสปะได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้ว ก็รู้สึกสลดใจ ก้มศีรษะลงแทบพระบาท กราบทูลขออุปสมบท พระบรมศาสดาจึงตรัสแก่เธอว่า กัสสปะ ท่านเป็นอาจารย์เจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่ มีบริวารมากกว่าห้าร้อยคน ท่านจงบอกให้บริวารของท่าน ทราบทั่วกันก่อน ตถาคตจึงจะอุปสมบทให้ท่าน ฝ่ายอุรุเวลกัสสปะจึงประกาศชักชวนชฎิลบริวารของตนทั้งหมด พากันลอยบริขารดาบส มีเครื่องแต่งผมเป็นชฎา และเครื่องบูชาเพลิง ลงในแม่น้ำแล้วทูลขออุปสมบท พระบรมศาสดาทรงประทานการอุปสมบทด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสัมปทา พร้อมกันทั้งหมด ฝ่ายนทีกัสสปะและขยากัสสปะน้องชายทั้งสองคน ซึ่งตั้งอาสมอยู่คุ้งน้ำตอนใต้ลงไปตามลำดับ เห็นบริขารของพี่ชายลอยมาตามน้ำ ทำให้คิดว่าอันตรายคงจะเกิดแก่พี่ชายของตน จึงพร้อมด้วยบริวารรีบมาที่สำนักของพี่ชาย เห็นพี่ชายอยู่ในเพศพระภิกษุ จึงสอบถามได้ความว่า พรหมจรรย์นี้ประเสริฐยิ่งนัก จึงพากันลอยบริขารลงแม่น้ำแล้วขออุปสมบทด้วยกันทั้งหมด พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมพอสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้ว จึงเสด็จพร้อมด้วยหมู่ภิกษุชฎิลเหล่านั้นจำนวน หนึ่งพันสาม รูป ไปยังตำบลคยาสี และประทับอยู่ณที่นั้น ทรงพิจารณาเห็นอินทรีย์ของภิกษุใหม่ แก่กล้าแล้ว จึงตรัสเรียกท่านทั้งหมดมาประชุมพร้อมกัน แล้วตรัสพระธรรมเทศนา อาทิตยปุรายสูตร ทรงเปรียบเทียบสิ่งของทั้งปวง เป็นของร้อนดุจเดียวกับไฟ เพื่อให้เหมาะสมแก่อัธยาศัยของพวกเธอที่เคยบูชาไฟมาก่อน ทรงแสดงถึงอายตนะภายในคือ ตา หู จมูก ลิ้น กายและใจเป็นของร้อน และความรู้สึกว่าเป็นสุข เป็นทุกข์ ไม่สุข ไม่ทุกข์ เพราะตาเห็นรูป หรือหูได้ยิน ก็เป็นของร้อนใจ ความโดยสรุปก็คือ ตา เห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายได้สัมผัส และใจกระทบอารมณ์ แล้วทำให้เกิดความเร่าร้อน ร้อนเพราะราคะ โทสะและโมหะ ผู้ใดสดับและรู้เท่าทันกิเลสเหล่านี้แล้ว ย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งทั้งปวง เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดแล้ว จิตก็ไม่ยึดมั่น ไม่ถือมั่นสิ่งเหล่านั้น ขณะที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่นั้น ภิกษุชฎิลทั้ง หนึ่งพันสาม รูป ส่งกระแสจิตไปตามวาระแห่งพระธรรมเทศนา จิตของพวกเธอก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวง สำเร็จเป็นพระอรหันตขีณาสพด้วยกันทั้งหมด พระอุรุเวลกัสสปะเมื่อได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้ช่วยกิจการพระพุทธศาสนา และช่วยแบ่งเบาภาระของพระบรมศาสดาได้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์ใหม่ๆ ได้ติดตามเสด็จพระบรมศาสดาไปสู่เมืองราชคฤห์ พระพุทธองค์ประทับณลัทธิสวนตาลหนุ่ม พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบ จึงพร้อมด้วยพราหมณ์และคฤหบดีชาวมคธ จำนวนสิบสองนหุต เสด็จเข้ามาเฝ้ากราบถวายบังคมพระศาสดา แล้วประทับนั่งณที่อันสมควรแก่พระองค์ ส่วนบริวารที่ติดตามมาเหล่านั้น ต่างก็แสดงกิริยาอาการต่างๆกันคือ บางพวกก็ถวายบังคม บางพวกก็กราบทูลสนทนา บางพวกก็ประกาศชื่อและตระกูลของตน บางพวกก็นั่งเฉยๆ ในการนั้นเมื่อพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าแผ่นดินแห่งมคธรัฐ พร้อมด้วยบริษัทประมาณสิบสองนหุต เสด็จมาถวายบังคมพระทศพลแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พุทธบริษัทภายในนั้นเกิดความปริวิตกขึ้นว่า ท่านอุรุเวลกัสสปะ ประพฤติพรหมจรรย์ในพระสมณโคดม หรือพระมหาสมณโคดม ประพฤติพรหมจรรย์ในท่านพระอุรุเวลกัสสปะ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความปริวิตกแห่งใจของบริษัทเหล่านั้นด้วยพระทัยจึงพระดำริว่าจักต้องประกาศภาวะที่กัสสปะมาบวชในสำนักของเราให้พวกนี้รู้ ดังนี้แล้วจึงตรัสว่า กัสสปะผู้อยู่อุรุเวลประเทศ ท่านเคยเป็นอาจารย์สั่งสอนหมู่ชฎิลผู้ผอม เพราะกำลังประพฤติพรต ท่านเห็นอะไรจึงได้ละไฟที่เคยบูชาเสีย เราถามเนื้อความนั้นกับท่าน อย่างไรท่านจึงละการบูชาเพลิงของท่านเสีย ฝ่ายพระเถระก็ทราบพระพุทธประสงค์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ใครจะแสดงเหตุจึงกราบทูลว่า ยันทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญรูป เสียง กลิ่น รส และหญิงที่น่าใคร่ทั้งหลาย ข้าพระองค์รู้ว่าของน่ารักน่าใคร่นั้นๆเป็นมลทิน ตกอยู่ในอุปกิเลสทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จึงมิยินดีในการเซ่นสรวงและการบูชาเพลิง ข้าพระองค์ได้เห็นธรรมอันระงับแล้ว ไม่มีกิเลสเครื่องเศร้าหมองอันเป็นเหตุก่อให้เกิดทุกข์ ไม่มีกิเลสเครื่องกังวล ไม่ติดข้องอยู่ในกามภพ มิใช่วิสัยที่ผู้อื่นจะนำมาให้ผู้อื่นรู้ได้ ไม่แปรปรวนกลายเป็นอย่างอื่น เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์จึงไม่ยินดีในการเซ่นสรวงและการบูชาไฟ ครั้นพระอุรุเวลกัสสปะกล่าวอย่างนี้แล้ว เพื่อจะประกาศภาวะที่ตนเป็นพุทธสาวก จึงซบศีรษะลงที่หลังพระบาทของพระตถาคต แล้วทูลประกาศว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ ดังนี้แล้วเหาะขึ้นสู่เวหาเจ็ดครั้ง ครั้งที่หนึ่งสูงชั่วหนึ่งลำตาล ครั้งที่สองสูงชั่วสองลำตาล จนถึงครั้งที่เจ็ดสูงชั่วเจ็ดลำตาล แล้วลงมาถวายบังคมพระตถาคต นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง มหาชนเห็นปาฏิหาริย์ดังนั้นแล้ว ก็ได้สรรเสริญคุณของพระศาสดาว่า น่าอัศจรรย์จริง พระพุทธเจ้ามีอานุภาพมาก ธรรมดาผู้มีความเห็นผิด ที่กำลังถึงอย่างนี้ เมื่อสำคัญตนว่าเป็นพระอรหันต์ แม้ท่านพระอุรุเวลกัสสปะ พระองค์ก็ทรงทำลายข่าย คือทิฏฐิทรมานเสียได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสดับดังนั้นแล้วจึงตรัสว่า ดูกรอุบาสกทั้งหลาย การที่เราถึงสัพพัญญุตญาณทรมานอุรุเวลกัสสปะนี้ ในบัดนี้ไม่น่าอัศจรรย์เท่ากับครั้งก่อน แม้ในเวลาที่เรายังมีราคะ โทสะและโมหะ เป็นพรหมชื่อ นารทะ ทำลายข่ายคือทิฏฐิของเธอ กระทำเธอให้หมดพยศดังนี้แล้ว ก็ทรงดุษณีภาพ ฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารและประชาชนได้ยินการโต้ตอบระหว่างพระพุทธเจ้าและปูรณกัสสปะ และเห็นอาจารย์ของพวกตนคุกเข่าประนมมือต่อหน้าพระพักตร์สมณะหนุ่ม เช่นนั้นก็หายสงสัย พลอยเลื่อมใสไปตามอาจารย์ของพวกตนด้วย กษัตริย์หนุ่มก็พลอยรำลึกได้ว่าสมณะรูปนี้ก็คือผู้ที่ตนพบที่ปัณฑวบรรพตนั่นเอง หลังจากทรงสดับพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์แล้ว พระเจ้าพิมพิสารได้บรรลุโสดาปัตติผล นับถือพระรัตนตรัยตลอดชีวิต อาราธนาพระพุทธองค์พร้อมภิกษุสงฆ์ไปเสวยภัตตาหารที่พระราชวังในวันรุ่งขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ถวายสวนไผ่เป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนาชื่อว่าวัดเวฬุวัน